คาดีครับ
ราคาดีนี่คือยังไง
ราคาโอเคสำหรับวัยรุ่นเลย
แต่ร้านผมเนี่ยมาตรฐานถูกที่สุดนะหอยแครงจานละ50หอยเชลล์50หอยแมงภู่50มีหอยหวาน100แล้วกุ้งเผาจานละ200นะ
เออ เออ
ปู70 80
พวกบุฟเฟ่ต์เนาะ
เออ
ก็มันจะตัวเล็กกว่านี้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อแต่ของคุณลุงสง่านี่คือแบบว่าวัดใจกันได้เลยใช่ไหม
เน้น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  ใช่ค่ะ
เอายัง สวัสดีค่ะก้อย Foodie Girl นะคะใครอยากไปทะเลยกมือขึ้นเราคนหนึ่งแหละที่อยากไปทะเลแต่วิวข้างๆเราเนี่ยไม่ใช่ทะเลนะคะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาคือถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเราก็คงต้องหาบรรยากาศอะไรที่ใกล้เคียงกับทะเลนิดนึงแล้วก็อยู่ในกรุงเทพด้วยแน่นอนเราอยากไปทะเลเพราะว่าเราอยากกินซีฟู้ดแล้วเราก็ search หาเลยนะทั้งวันทั้งคืนเลยจนมันมาเจอร้านเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งนะคะเขาเป็นร้านขายอาหารทะเลริมทางข้างถนนเลยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าร้านเล็กๆที่ว่านี้เขาอยู่ตรงไหนแล้วเขามีหน้าตาเป็นยังไงอาหารเขาจะเป็นยังไงนะคะตามกันมาเลยก่อนจะไปนะคะฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเลยค่ะร้านจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วนะคะไป ร้านเขาว่าเปิดช่วงเย็นนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณ4 โมงเย็นน่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อสง่าครับ
คุณลุงสง่าชื่อร้านคุณลุงก็คือสง่าซีฟู้ด
ใช่ครับเฮียสง่า
คุณลุงขายซีฟู้ดทุกชนิดเลยเหรอคะ
ครับ
มีอะไรบ้างคะคุณลุง
มีกุ้งปูปลาหมึกหอยแครงหอยเชลล์หอยแมงภู่ แล้วก็ ปลา กั้งกระดาน
ค่ะคุณลุงอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้ว
30 กว่าปีแล้วครับ
30 กว่าปี
จะ40แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้คุณลุงขายซีฟู้ดไหมคะ
ขายอยู่ก็ขายหอยแครงขายหอยแครงเดียวครับ
ขายหอยแครงอย่างเดียว
แล้ว สมัยก่อนขายหอยแครงอย่างเดียวครับแล้วทีนี้ลูกค้าอยากกินพวกกุ้งปูปลาหมึกให้ผมลองเอามาลองดูครับ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ขายยาว
ขายมายาวเลยแล้วก็คือเป็นแผงอย่างนี้มาตลอดเวลาเลย
ตลอดเลยครับตลอด
อ๋อไม่ได้ย้ายก็คือมุมนี้เลยไม่ได้ย้ายไปไหนเลยเหรอคะ
มุมนี้ อยู่แต่ที่นี่ครับ
เออชื่อดีมค่ะ
น้องดรีมน้องดรีมทำงานอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่อยู่โรงพยาบาลตากสิน
ค่ะแล้วรสชาติเป็นยังไงคะเห็นกินไม่น้อยเหมือนกันนะ
อร่อยค่ะ
แล้วชอบอะไรที่สุดคะ
ชอบเป็นคนส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบกินกุ้งกับหอยหวาน
กุ้งของที่นี่เป็นไงถูกใจไหมได้มาตรฐานไหมคะ
ถูกใจค่ะ ได้ปกติจะเป็นคนไปกินอาหารทะเลแล้วก็ไปกินพวกบุฟเฟ่ต์เนาะ
เออ
ก็มันจะตัวเล็กกว่านี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วบางทีคือแกะออกมาคือข้างในมันไม่มีอะไร
อ๋อแต่ของคุณลุงสง่านี่คือแบบว่าวัดใจกันได้เลยใช่ไหม
เน้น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  ใช่ค่ะ
แต่ไอ้ขายพวกหอยแครงซีฟู้ดเนี่ยทีเด็ดมันก็ต้องอยู่ที่น้ำจิ้มใช่ไหมแล้วน้ำจิ้มคุณลุงเป็นสูตรยังไงเหรอคะ
น้ำจิ้มครับ มะนาวพริกขี้หนูครับกระเทียม
คุณลุงคิดเอง
มะนาว พริกเองทำเองครับ3รสชาตินะเปรี้ยวหวานเผ็ดครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบไหมคะ
ชอบครับ
ค่ะแล้วถ้าเด็กๆเวลาเขากินเนี่ยเขามีแต่เผ็ดๆเหรอคะ
น้ำจิ้มเอง มันมีน้ำจิ้มโบราณด้วยน้ำจิ้มหวานด้วย
น้ำจิ้มโบราณเป็นยังไงอ่ะลุง
น้ำจิ้มหวานใส่ถั่วน้ำตาล
คือทำไมถึงกินน่ะอยู่แถวนี้เหรอ
แถวนี้ครับอยู่เจริญกรุง65นี่เอง
อ๋อเลิกงานแล้วมากิน
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างร้านลุงสง่า
มันแบบน้ำจิ้มเขาไม่ธรรมดานะ
เออเออ
อร่อยมากๆเลยครับผม
ค่ะแล้วราคาเป็นไงบ้าง
ราคาดีครับ
ราคาดีนี่คือยังไง
ราคาโอเคสำหรับวัยรุ่นเลย
คุณลุงไปรับพวกนี้มาจากไหนเหรอ
สะพานปลาครับ
สะพานปลาอย่างนี้คือต้องไปรับใหม่ทุกวันไหมคะ
ครับ ทุกวันนะไปได้ตี
ค่ะ
2
ตีสอง
เขาเก็บของไว้ให้
ก็คือต้องสดทุกวัน
สดทุกวันแล้วเอาไปคัดเองด้วย
อ๋อแล้วทุกทีที่มานี่คือซื้อกลับบ้านหรือว่าทานที่นี่คะ
ที่ทานที่นี่แต่นี่แบบช่วงนี้ฝนตกไง
ค่ะ อ๋อแล้วส่วนใหญ่พี่ชอบอะไรคะ
มีหอยเชลล์หอยหวาน
หอยหวานค่ะปู
ปู ปูก็สด
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างคะถูกใจไหมถูกใจใช่ไหมคะอย่างครั้งหนึ่งมาซื้อนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ถูก ซื้อก็500-600 บาท
500-600 บาทนี่ทานกี่คนนะคะ
สองคน
สองคน500-600 บาท จริงๆถ้าไปกินที่อื่นไม่ได้เนอะราคานี้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นใครเหรอคะ
ว่า ขาประจำเยอะแล้วก็มาใหม่ก็เยอะขายตั้งแต่สมัยนักเรียนเนี่ยเรียนมพ.สวนกุหลาบอะไรเนี่ยแล้วก็มพ.อัสสัมชัญอะไรพวกนี้ก็เคยมากินกันจนก็มีลูกมีเต้ากันหมดแล้ว
อ่ะ อ่า เออ อ๋อ
ขายมาหลายรุ่นแล้วผมอะแต่ร้านผมเนี่ยมาตรฐานถูกที่สุดนะหอยแครงจานละ50หอยเชลล์50หอยแมงภู่50มีหอยหวาน100แล้วกุ้งเผาจานละ200
เออ อ๋อ
ปู70 80
แล้วลุงขายเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด 3 โมงเย็นนะก็หมดแล้วเราก็2
ปิด
ทุ่ม 2 ทุ่มกว่า
สองทุ่มสองทุ่มกว่า หยุดมีวันหยุดไหมลุง
มีครับอาทิตย์กับจันทร์ครับ
อ๋อหยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์หยุดแค่2
ครับ
วัน
ครับ
โอ้ยจัดระเบียบไม่ถูกเมื่อกี้ตอนคุณป้าเขาเอามาเสิร์ฟอะก็เลยถามเขาว่าอะไรเท่าไหร่บ้างเนี่ยเนาะกั้งเนี่ยอันเนี้ย100 บาทมีทั้งหมด4ตัวกุ้งมีทั้งหมด3 6ตัว200 บาทแล้วก็อันเนี้ย50 บาทหอยเชลล์ย่างกระเทียมใช่ป่ะหอยแครง แห้งๆนะ50 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าว่ามันสดมากน้อยแค่ไหนนะคะท่ามกลางบรรยากาศฝนตกมันจะมีชายคาอยู่ตรงนี้ที่เรานั่งนะคะเดี๋ยวขอเช็ดแว่นแป๊บนึง เราจะลองหอยก่อนลำดับแรกเริ่มจากเล็กไปใหญ่ <laughs> หอยแครง หอยแครงแรงฤทธิ์หอยแครงจิ้มกับซีฟู้ดดีกว่าเพราะว่า น้ำจิ้มซีฟู้ดของลุงเขาว่า <laughs> ยังเห็นเกล็ดมะนาวอยู่เลยแสดงว่าใช้มะนาวสดของจริงเลยนะเอาเลยนะ เล็กๆได้เลยต้นตำรับของลุงเขาอะคือเขาขายหอยแครงมาก่อนนะแล้วเขาขายดีมากอะวันหนึ่งหลายโลมากเราขอกินอีกตัวหนึ่งถ้าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดยิ่งเด็ดมากเลยอะ ตัวเล็กๆกำลังดี หอยเชลล์ย่างกระเทียม โอ้โห หอมหอมมันๆหนึบๆโอเคโอเค เพราะว่าโอเคนะ น้ำย่างอร่อยจัง เนี่ยอะกุ้งนะเราให้ดูเทียบจากช้อนส้อมนะเทียบจากส้อมนะให้ดูเทียบจากส้อมอันนี้ขนาดส้อมนะอันนี้กุ้งนะ กุ้งย่างมาร้อนๆเลยนะคะ คุณลุงขอบคุณค่ะ โอ้ยอยากจะกระโดดข้ามไปจานนู้น <laughs> กุ้งเราดึงออกมาแล้วนะคะนี่ส่วนหัวเขานะคะ อุ้ยกระเด็น อร่อย ตัวนี้เราจิ้มเป็นน้ำจิ้มเด็กดีกว่านะคะเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเป็นถั่วลิสงบดนะคะ เอาแบบชุบๆแบบฉ่ำๆเลยอะ <laughs> ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกทีหนึ่งลองเลย น้ำจิ้มเนี้ยมันจะคล้ายๆกับน้ำจิ้มปลาหมึกบดย่างตามงานวัดนะคะเขาก็จะมีความหวานแล้วก็ความมันของถั่วนะคะเผ็ดน้อยมาก น้ำจิ้มอร่อย มีหน้าลุงเขาบอกว่าการกินซีฟู้ดมันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มเลยน้ำจิ้มของคุณลุงมันจะออกเปรี้ยวเผ็ดใช่ไหมคะแต่รสมันกลมกล่อมมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เผ็ดมากอะนักท่องเที่ยวหรือแบบ วัยรุ่นอย่างเงี้ยที่กินเผ็ดกินรสกลางๆอะกินได้เลยนะอันเนี้ย งั้นเดี๋ยวเรามากินกั้งกัน โอ้ยถอดง่ายจังน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด เริ่มหมดแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอเติมได้เรื่อยๆนะคะคุณลุงบอก คิดว่าไม่หมดทั้งตัวเอาทีละคำนะทีละครึ่ง ตัวอิ่มๆอวบๆเต็มคำอร่อยหวาน ใช้ได้อ่ะ นี่ราคาอย่างนี้นะโห เหมือนนั่งกินที่แบบ พวกร้านซีฟู้ดใหญ่ๆเลยปูเนี่ยดูดิปูม้าไข่แน่นเต็มเลยอะค่ะอันนี้ให้ทายเท่าไหร่70 บาทค่ะ ชิ้นแบบไม่เล็กเลยนะคะเนี่ยจัดเลยนะ แต่น้ำจิ้มอ่ะโหดูโอเคเลยอะค่ะก่อนที่มันจะร่วงจัดเลยนะคะ สดหวาน โดยรวมๆรสชาติของร้านคุณลุงสง่านะคะ ก็คล้ายๆกับเราไปนั่งกินซีฟู้ดในเยาวราชนะคะ แต่ว่าร้านคุณลุงสง่าเนี่ยค่ะ ขนาดของแบบตัวแบบชิ้นงานซีฟู้ดเนี่ยเขาจะเล็กกว่าเยาวราชนะคะ คือกินแล้วสบายใจสบายใจตรงไหนเหรอคือแบบรู้สึกแบบไม่ต้องกังวลถึงแบบเงินในกระเป๋าเลยอะค่ะ ยิ่งถ้ามากันเยอะๆนะวัยรุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากกินซีฟู้ดโดยที่แบบไม่อั้นเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเงินจะหมดนะคะ มาร้านคุณลุงสง่าได้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำจิ้มคุณลุงสง่าอร่อยจริงๆนะ ทั้งถั่วแล้วก็แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเนี่ยนะคะ จัดไปค่ะนี่ดู แน่นเด้งสดอร่อยมาก ใครที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็บอกกันในคอมเมนต์นิดนึงนะว่าจะมากันหรือเปล่านะคะ มาอุดหนุนกันหน่อยค่ะ คนขายของข้างทางเขาต้องการให้เรามาช่วยอุดหนุนนะคะ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ขอไปก่อนนะคะ จะไปชมวิวสวยมากเลย บ๊ายบาย